สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับเรื่องราวเกี่ยวกับ WordPress นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเบื้องหลังการทำงานของปุ่ม Update WordPress ในหน้า Admin Page นะครับ เวลาเรากด Update ไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มที่โครงสร้างของไฟล์ WordPress นะครับสำหรับใครที่ติดตั้ง WordPress ด้วยตัวเองนะครับ เราจะคุ้นชินกับไฟล์กับโฟลเดอร์พวกนี้นะครับ โฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ wp admin wp include แล้วก็ wp content นะครับสามโฟลเดอร์นี้นะครับ รวมไปถึงไฟล์ config ต่างๆ ที่อยู่ภายนอกนี้ด้วยนะครับ ในการ Update WordPress นะครับ เราจะทำงานกันอยู่ที่โฟลเดอร์ upgrade ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ภายใต้ wp content นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้าไปในระบบ admin page นะครับ ก็ในหน้า dashboard ก็จะมีปุ่ม update new นะครับ เกิดขึ้นมานะครับ เวลาเรากด update new ไปแล้วเนี่ย process แรกที่ WordPress จะทำก็คือการเช็ค permission ของเรานะครับ ถ้าเรามีสิทธิ์ที่จะ update มันถึงจะไป process ต่อไปให้เราได้นะครับ เมื่อสิทธิ์เราได้นะครับ ระบบจะไปทำการดาวน์โหลดไฟล์ zip จาก wordpress dot org นะครับ เป็นไฟล์ zip ที่เราดาวน์โหลดเอาไว้สำหรับติดตั้งแบบ manual นั่นเองนะครับ มันจะทำการดาวน์โหลดเพื่อมาวางไว้ในโฟลเดอร์ upgrade ตรงนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว คลาย zip นะครับ ออกมาเป็นโฟลเดอร์ที่เขียนว่า wp core ขีด หกจุดแปดจุดสาม นี่คือเวอร์ชันของ WordPress ที่ดาวน์โหลดลงมานะครับ หลังจากนั้น WordPress ก็จะทำการเช็คความสมบูรณ์ของไฟล์นะครับ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อเช็คความสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว WordPress จะสร้างไฟล์ maintenance นะครับ ที่โฟลเดอร์หลักเลยนะครับ ทำให้เกิดหน้าเว็บเนี่ยจะขึ้นเป็น maintenance mode นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ under maintenance นะครับ หน้าเว็บจะขึ้นตรงนี้สำหรับใครที่เข้ามาในหน้าเว็บเราในจังหวะที่ update จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ หลังจากนั้นนะครับ WordPress จะทำการ backup นะครับ ไฟล์ระบบของ WordPress นะตัวเดิมนะครับ กลับมาในโฟลเดอร์ที่เขียนว่า backup นะครับ ภายใต้ wp core ที่คลาย zip ออกมานะครับ backup เก็บไว้ก่อนนะครับ เมื่อ backup เสร็จนะครับ เอาไฟล์ wp admin กับ wp include ตัวใหม่นะครับทำการ copy ลงไปทับเลย ลงไปทับในโฟลเดอร์ wp admin wp include เดิมของเรานะครับ เมื่อ copy เรียบร้อยแล้วนะครับ WordPress จะทำการ update ตัว Database อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อ update Database เสร็จแล้วนะครับ WordPress จะทำการลบไฟล์ maintenance ออกนะครับ ตรงนี้เนี่ยหน้าเว็บเราจะกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ process ถัดไปก็จะลบตัว temp file ที่ทำการ backup นะครับ กับโฟลเดอร์ที่แตก zip อะครับออกมานะครับ ก็ลบทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ได้ใช้แล้ว ส่วนไฟล์ zip ก็ลบทิ้งไปด้วยนะครับ หลังขั้นตอนทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์นะครับ เราก็จะได้ WordPress เป็นเวอร์ชั่นใหม่สมบูรณ์แบบบนหน้าเว็บไซต์เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง process ทั้งหมดเนี่ยจะใช้เวลาจริงๆแล้วไม่นานเลยนะครับ อาจจะ สอง นาที สาม นาทีประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับ เนื้อหาตรงนี้นะครับ ผมอธิบายเป็นภาพเพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ แต่สำหรับใครอยากจะไปเจาะลึกรายละเอียดต่างๆนะครับ ผมก็วางรายละเอียดไว้ให้นะครับ เป็นข้อความนะครับ ซึ่งสามารถที่จะไปแกะรอยได้ตามไฟล์ พี เอช พี นะครับ ที่ผมเขียนไว้ให้ตรงนี้นะครับ รวมไปถึงข้อมูลตรงนี้เดี๋ยวผมจะวางไว้ใน description ของคลิปด้วยนะครับ ในเรื่องถัดไปนะครับ อาจจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ